ติ๊กตอก รัฐธรรมนูญนี่เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ได้ว่า เมื่อถึงวันที่10 ธันวาคมแล้วจะมาเคารพรัฐธรรมนูญกันสักวัน แค่นี้ก็เข้าใจผิดแล้ว รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 มาตรา 30 บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน แค่นี้เนี่ยกว่าเราจะได้จากรัชกาลที่ 4ครับ หลายท่านก็มาด่าผม คือปัญหาเรื่องด่ามีน้อยแต่ว่า เป็นคำที่มันต้องการจะลดเครดิตความเชื่อถือ มันบอกเห็นพูดอยู่เรื่อยเมื่อไรจะเป็นสส มึงจะบ้ากูเป็นสสตั้งแต่อายุ17 ปี มาตรา 30นี่แหละผมมีส่วนสำคัญในการเขียนขึ้นมาด้วยคนหนึ่งเพราะเป็นกรรมการปฏิรูปการเมือง ยุค 2539 และก็ได้รัฐธรรมนูญ 2540 รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประธานรัฐสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทา เห็นไหมครับท่านที่เคารพ อำแดงเหมือนเมียนายฤทธิ์ทู่มาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ยุคแอนนาเลียวโนเวน ว่าหญิงต้องเท่าผู้ชายหญิงต้องเรียนหนังสือไม่ใช่เป็น ธนบัตรประเภทหนึ่งที่ไว้ชำระหนี้ของพ่อเรื่องใหญ่มากครับท่านที่เคารพ และเพิ่งมีในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับแรก ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันตอนนี้เพิ่มกระเทยตุ๊ดเกย์มีสิทธิเท่าเทียมกันนะ <laughs> เห็นไหมหลักการง่ายๆรัฐธรรมนูญที่มันถูกฉีกโดยทหารและก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์จะโทษใครไม่ได้ต้องโทษผู้เสียหาย ซึ่งเป็นพลเมืองชาวไทยทุกคน และต้องโทษหนักที่สุดก็คือ ไอ้ผู้แทนปวงชนชาวไทยผมใช้คำนี้ครับเพราะผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐธรรมนูญทุกฉบับแหละครับแม้ฉบับนี้มาตรา113 114ต้องกล้าหาญชาญชัยในการต่อสู้เพื่อรักษาไว้ซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเช่นรัฐต้องบังคับการตามกฎหมายให้เท่าเทียมกันทันทีเมื่อมีความผิดเกิดขึ้นรัฐในที่นี้นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า ไอ้สสสวเนี่ยมันก็ไม่เคยใช้อำนาจที่ประชาชนมอบให้มันไปทำหน้าที่ด้วยเงินเดือนที่แพงต่อสู้ด้วยตัวตายเลยนะพิธาลิ้มเจริญรัตน์พอศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้เคารพรัฐธรรมนูญมาตรา189บอกว่า ให้พรรค ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รีบยกบัตรลาเลยครับไม่ไปจับ ตุลาเกินเลยสักคนนะ ไอ้พรรคไทยรักไทยเองถูกยุบพรรคพยายามสู้ครับแต่สู้เลอะเทอะแต่ที่จะดำเนินคดีใช้อำนาจ แบบที่ว่าเมื่อตัวเองมีอำนาจอีกครั้งก็จับมันให้หมดนะครับเพราะมันไม่ใช่เป็น ศาลตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดคือต้องมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง แค่นี้แหละที่ทำให้รัฐธรรมนูญมันหมดความศักดิ์สิทธิ์และด้อยค่าลงไป